มื้อนี้วันหยุดครับมื้อนี้ ชายเอ๊าะมาหาครับมื้อนี้
มาจาน
แหมเดียว
บ้านนี้ก็สามอัน
เอาก็ทำใส่ข้างๆเดียวตัว
เมนูขั่วหนูพี่น้องมื้อนี้ โอ้โห สุดยอด
โอ้ยจะกินมุกมุก
โอ้มันคืนดิโอ้บ่คืนบ่คืนคืนบ่หยังคืนค่อย
เอามันขึ้นมาเร็ว
โอ้ นี่ค่อยลงค่อยลง
เป่าเบิดกับ ชายเอ๊าะครับ
ค่อยลงค่อยลง
เอา
อันนี้แผนก
ค่อยลง ลงหมอ
ขั่วครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกัน มีฮอดเมนูหลามพี่น้อง สิผ่านบ่ผ่านบ่ครับมื้อนี้ เทื่อแรกเทื่อแรก หลามหนูครับ ลองเมนูใหม่ครับ หลามหนูพี่น้อง ลองเฮ็ดเทื่อแรกครับ บ่รู้ว่ามันสิผ่านบ่ แต่ว่าปกติมันก็ต้องใช้บั้งไม้ใหญ่กว่านี้ครับ ลองเบิ่งว่ามันสิสุกให้บ่พี่น้อง อันนี้หลามใส่บั้งไม้ข้าวหลามครับ หอมแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวไปหา
นี่เบิดผ่าเบิด
แนวเพี้ยก่อน
ผ่าจับห้องมือไป สุกบ่ เออมาเทพี่ก็ได้ ลองมึงดูพี่น้องมัน สิได้ผลบ่
หมูจ้า
<laughs> ครั้งแรกในการหลามหนู
จ้อ
ห่วยบ่สุกอยู่ติ
สุก
ถูก
โอ้สุก
ปัญหาคือมันสิออกได้บ่
เคาะไหม
แตก
เอามีดเคาะ มีดเคาะบังมัน
โอ้มือหนาเว้ย
โอ้เนี่ยใน ยัดลงคัก
อ๋อนี่แม่จับเอานี่แม่ โอ้ยโควิดเด้
จั่งใดมันก็ต้องลง แรงโน้มถ่วงของโลก เบิดเหรอ
โอ้ใส่หลายอยู่เด้ มันแน่นมันแน่น เขาตำหยอกลงคัก
มันหดมันน่าสิออกง่ายนะ
โอ้หอมหอม
มันอันจูรูอยู่
มันเป็นก้อนเป็นก้อน
บางน้อยฉันบางแง่มันบ่เอาเลย
แม่น
ทำมุกเอาเลย
บางใหญ่ก็ เทเบิ่มลงไปแล้ว
แม่นเบิดเลยติ
บ่น่าหลายอยู่เด้ มากินข้าวพ่อ
โอ้
เอาไหมเอามีดมีดนะคอมา
กินข้าวพี่
แม่เขากินแล้ววะ
เอามีด
คือเทบ่ออก
หลามยังน่ะ
ได้พาได้นี่
โอ้บางไม้โอ้มันต้องไม้ไผ่บ้านลำบังนี่เท่ากับหลามแนวนี้มันออกก็เป็นเลย
นี่เอาอยู่
นี่นี่
พอดีเป็นสมพอดี
มันเป็นก้อนเป็นก้อน เอาทางมันลงแน่นโพด
ผ้าบางๆออกไหมวะผ้าเปียกมันออกดีๆผ้าเปียกออกแล้วก็ค่อยฉีกคือบางกะลำแหม
นั่นบ่
โอ้ยไม่มีความสามารถกินง่ายนั่น คือผ้าคือบางกะลำตัวก็ผ้าเปียกมันออกเปียกนั่นแล้วก็จ้องบางๆไว้มันก็
มันก็น่า
กลับมันก็กลัวคนตัวมันก็มันก็ดี
มันน่า มันน่าสิแน่นปานนี้
มันแน่นมันก็ทำบางกะลำเนาะ ผ้าออกคือบางกะลำน่ะ
สิมักหลามสิมักหยัง
มา
จะงามหน่อยเด้อสิได้กินนี่บาดนี้
อันนี้ขัว อันนี้หลาม โทษเอิ้นแม่
เอาลงเถอะ
เฮ็ดดอก
มันสิเรามันสิอ้วน
อุ้ย
มาเด้อพี่น้อง ขัวหนู
แห้งแห้ง
กินข้าวครับ
มามา
จบคลิปนี้ไปกับไส้ออเบิ่งไส้ออครับ วาด
หลามหลามหอม
ขอบคุณค่ะ
อย่างผู้ใดเอาน้ำ เออ มา
มาเด้อ หาแล้ว
คำเขาด้วย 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 ไส้เอ๊าะ
นี่เบิดปองแล้ว
เผ็ดว่าสัก
คำเขา หวาน
อย่ามาเกี่ยวเลย ยังบ่กิน
จบคลิปนี้ไว้กับไส้เอ๊าะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กินข้าวกัน